พี่ต้องไม่ตาย ถ้าพี่ตายเคลียร์ dark ยากมาก
เฮ้ยเอลโซ โอ้โอ้ ก็มีพวกบอกกูซูมสิบโดนหนึ่งส้นตีนกูไหมเนี่ย โอ้เออเจ็บไอ้
ต้องรีบให้เวลสิบ
โอ้เออ
ถึง
เอาไอ้ด้วย
โอ้เดียวตายเลยเหรอ
ไอ้แรงจังวะ
เดียวเดียวแล้วนะ
ไอ้เหวี่ยงเดียวตายเลยเหรอ เออเก่งยิบหายเลย carry อยากตึงก็เพียงแค่เราเลือกฮีโร่เท่านั้นเอง โคตรมันเลยได้ carry อีกแล้ววะ เฮ้ยเอลสูแพ้นี่หว่าไอ้เหี้ยผมแพ้อีกกี้มั้งผมกลัวผมเล่นเอลสูแล้วผมเสียความมั่นใจ คนสองคนเท่านั้นคือเธอและเขารักกันไม่ใช่ฉันรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง ซูมเป็นว่าว
พี่ตายได้เลยนะเนี่ยพี่
โอ้โหต้นเกมมึงยังแรงกว่ากูอีกเหรอเฮียต้นเกมแม่งก็แรงแล้วไอ้ตัวใหม่นะ ว่าแต่การลัดนกคือ เอลสูมันตึงอ่ะการลัดนกอ่ะโทษที กินมันออดดอกของจะใหญ่
โอ้ยเฮียลำหลุด โอ้ยลื่น
แม่งเอ้ย
ลื่นหล่อลื่นไอ้สัสเออ โอ้โหย ลำหลุด ไปก้าวเดียว
โอ้เออเจ็บไอ้
กดเยอะได้ไหนอ่ะต้องรีบให้เวลสิบปกติอะ
โอ้เออ
ปลาดอกว่าวช็อตแรกอะทำแห้งเลย รอดตัวไปได้
กูของกูไอ้สัสของกูใจเย็นเพื่อนกูทำมาตั้งนาน
ไปนอกบอกไปแล้วพอเลย กระดาษใหม่
เดี๋ยวก็มีพวกบอกกูซูมสิบโดนหนึ่งส้นตีนกูไหมเนี่ย เนี่ยก็โดนทุกเม็ดนะครับ โดนไปก่อนแทงก็โดน
แม่งมาแน่เลยเอ็นโซ
โหแรงจังวะ
บนไม่มีอะไรทำเพื่อน
โอ้ยเฮียแม่งฟิก โอ้เฮียชิบหายแล้วกูกูไปด้วยเพื่อน
Music is love.
ต้องปล่อยวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอเย็ดเข้อุ้ยอุ้ยแล้วได้ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่ออะไรวะ <laughs> ต้องซูมเอาเกมนี้ยิงธรรมดาน่าจะยาก
skill ultimate พร้อมแล้ว
แบบเราสวยจังสีชมพูน่ารัก
Music, but I love
ลิงมาแล้วลิงมาแล้ว ยิงไปแล้ว แค่อยากวางแถบไปยังไม่ทันวางเลยโอ้ยไม่น่าเดินไปเลย
โอ้ยติดอันติ ตีอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหลิงแม่งมาตอนไหนวะ เอ้ยหนักสลึกเลยสัสตกใจเลยฮะ โอ้แล้วกูเป็นคิวแรกของแม่งในเกมนี้ด้วยลิง
This one is for you.
อืม
โอ้ย
ก็
กูยิงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
I love music.
เอ็นโซเอ็นโซ โดน carry มัน โอ้ยกี้มึงแรงจังวะแรงมากเลย ต้องโดนไว้เพื่อกดดัน โอ้โหอีควายกูไม่เล่นก็ได้อีสัส เอาไปอีกเม็ดหนึ่งแล้วกันก่อนกลับบ้าน อันติแล้วอันติแล้ว จบนะ
โอ้ยเหี้ยแม่งสไลด์สวนอีก พอแล้วเพื่อนกูพลาดละ บนเหมือนจะไม่ได้ทำใช่ปะ
ใช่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 มาตรงนี้เดี๋ยวกำลังกลับ ยี่กูหลอนลิงไว้ อันติแล้วไออีกกี้ ไปละอีกกี้สัตว์โดนหนึ่งเม็ด โดน โดนไอสัตว์สองเม็ด
เราจะทำขวาก่อน
ยังยังวูคองขวาอยู่นะ
เปิดวะ เหี้ยแปะโดนด้วยเหรอวะเนี่ยโอ้
ไปนะเดี๋ยววูคอง เฮ้ยเอนโซ โอ้โอ้ ไอ้ กูไม่มีทางหนีเลยกูเดือด
เอาเอนโซทำอะไร
เอาได้ด้วย
โอ้ยเหี้ยตายเลยเหรอ
ไอ้แรงจังวะ
เกี่ยวเดียวแค่นะรอด
ไอ้เหวี่ยงเดียวตายเลยเหรอโอ้โหเหวี่ยงเดียวหายเลยเปิดแล้วลิงก็อยู่นู่นลิงก็อยู่นู่น
หลอด
กำลังเดินไป
ยกแล้ว เมมเบอร์ผมเล่นให้
อ๋อเอ้ย โอ้โหเอนโซแม่งตบ
ไอ้ล้ำเดือดอีกแล้ว no
เอนโซครึ่งหลอดเอนโซครึ่งหลอดไอ้สัตว์เอ้ย
รีรีรีดักรีดักรีดักรีถอยออกมาถอยออกมา เฮ้ยป่านี้ชีพหายไปได้ไงวะ มันต้องมีเหตุผลที่ เหี้ย
โทษทีนะตลกกับกู ไอสัตว์เอ้ย โอ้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  ทีนี้แม่งเกือบโดนลิงล้วงตายสัตว์ <laughs> ตรงไหนตรงนี้
เฮ้ยไอ้กีน่าโดนจัดพี่ แหลมมาก
อุ้ยแหลมสัตว์
มันต้องโดนอ่ะ ผมถึงเนี่ย ไปไปตัดพี่ตามผมไม่ต้องไปเฉย ตามติดติดติดได้
อีลินโดน
เสี่ยงพี่มันมีพันนิดอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่พี่ตีเนียนตีเอ้ยอีลินก็เห็นอีลินเนียนตีอ่ะ
มันมันเห็นมันเห็นมันเห็น
มันตีมันตีมันตี
หมื่นหนึ่งไอ้เหี้ยหกพันพี่วิ
โอ้ยิงแล้วอ่ะแม่ง
สองวิสองวิวีลบลบลบหน่อยลบหน่อยผมดูอยู่ผมดูอยู่
ช็อตง้างพอดี โอ้
มันเล่นอยู่ผมล้ำให้
โอ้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  ตีทำไมกูขอโทษมันก็มันตีอยู่ไอ้อะไรเราไม่แพ้หรอกตัวเรากันบ้านเก่ง
ฟองบน ทาง มีของกับตัวอะไรวะเอนโซเอนโซ
คลิปแม่งโคตรถึกเลยสัตว์
น่าจะอยู่ฝั่งบน
ไอ้คลิปแข็งแบบนรกเลย โอ้โหแล้วกูเริ่มซูมไม่โดนเริ่มโลก สัตว์ไม่ถึง ลิงเสียตายเกิดลิงเสียตายเกิด
บูตัวนี้ผมว่าบนโซมา
ไอ้เหี้ยพี่ต้องเคลียร์กลางชิบหาย
I love music, but I love you more.
คิดได้ไหมคิด
โอ้ยจิตแหม
เฮ้ยติดเคี้ยวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโซติดเคี้ยวเโซติดเคี้ยว
โอ้แม่งมันสไลด์ผ่านหน้ากูไอ้เหี้ย
สมาหัว ไอ้เหี้ย
โอ้
โบ๊ะหนึ่ง
ดักพี่ดัก
เออนี่นี่เอนโซกูยิงซูมไปโดนหนึ่งนะเอนโซอะ เอนโซเจ็บเอนโซเจ็บอีกกี้รอรัด พี่ยิงแต่ดาร์กเลยนะ ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ย
แม่กลับบ้าน
แหม
หัวไอ้
เอ้ยพี่จะเอาไปได้
โอ้โหไม่ต้องเล่นเลย ว่ากันไหวปะวะโอ้โหลิเลียกูล่อไปหนึ่งแปด
นวูคองดักถ้าตรงไหนไม่มีแท็บอย่าเดินนะพี่พี่ต้องไม่ตายถ้าพี่ตายเคลียร์ดาร์กยากมาก โอเคมันอยู่ข้างบน เฮ้ยมันตาย
Love is
เอาโยนสัตว์
สวย กินมิซีเนียลนะ ลงแล้วโอเคกูเดินไปอีกแต่มันจะไม่ปิดเยอะนะแต่มาอยู่เหมือนกัน
เอลโซเสียเกิดพี่ตาย
มาเหมือนกันมาเหมือนกัน
What is love?
อ๋ออ๋อขอโทษครับพี่รถกูหน่อย
First shot.
สวยพี่
เอาตายเกิดมึงออกไอ้สัส
For your heart.
ไอ้ที่มึงไม่เด้งเลือดให้กูหน่อยอ่ะสร้อยเขียวไอ้
เหี้ยเกมแม่งตึงยังไงคุย กูคิด เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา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 ดิเออ
สวยมั่วแล้วมั่วแล้ว
มัวจริงมัวจริงมัวจริงมัวสงมัวสงเป็ดทะโล
อ๋อดาร์กอยู่ล่าง
เฮ้ยอยากจะทำบนก่อนวะไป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 เดี๋ยวผมชนให้พี่มาพี่มาผมชนให้ โอ้ยที่นี่ก็สโลว์จังไว้
I love you more.
โอ้โหคลิปล่างเป็นแก๊งเลยว่ะพี่
เจ็บเจ็บเจ็บลมเจ็บลมเจ็บ
กูตายกูยังไม่ได้กดล็อกชิวเลย
มันจะตายเยอะ
เฮ้ยอีกกี้ล้มอีกกี้ล้มพี่บี
ตายตาย
สวย
เปิดได้ยังเดี๋ยวแม่งด่ากูอีกไอ้ เหลืออะไรอะเอนโซ
อย่า อย่า
เอนโซมึงได้กูกดยอมแพ้มึงเลยไอ้เหี้ย
อ้าว ตัดล่างไงพี่ อุ้ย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 ล่างอยู่กันเป็นแก๊งเลยว่ะพี่
เอ้ยกูแม่งเห็นเลย
กูฟอร์เรนโอดินนี่เอ้ามาดิสัตว์ไม่ไหวกับดาร์กกูแค่นั้นแหละ ไปด้วยดิไปด้วยดินายไปด้วยดินาย
ไอ้เหี้ยกูเจ็บว่ะ ลงมันลงวะมันลงวะซีเนียลลงวะโอ้สวย
ลงลงเซเนียลลง
Go home.
เจ็บหน่อยเหยียบหน่อยไอ้เนี่ยมันชอบจุกเพื่อนมันชอบเดินสวนทางกูโดนมาตั้งแต่ต้นเกมละเอามันที่เหี้ยกูมีดาร์กมึงมานี่
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์บน อีลินอยู่บนเลยโอเคลมสวย
มาดิมึงจะหนีไปไหนล่ะไอ้เวท ช็อตมัน
อีลินกูขอแบบผลงานซูม
โอ้ยมันเคลียร์กลางไม่ได้หรอกพี่อีกี้ตัวกระจอกไอ้ที่เจอดาร์กยี่สิบห้านาทีกูไอ้แค่สามสิบนาทีได้ป่ะมึงไม่ไหวหรอกบูคองยังไม่ไหวเลยแล้วอีกี้จะได้สักแค่น้ำ
พี่ต้องเคลียร์บนไปเผื่อกันเหนียวปะวะ
กลางล่างมีคีปนะพี่พี่มาเอ็นได้เลยนะ
Music
มึงเคลียร์ดาร์กไม่ได้หรอกไอ้สามสิบนาทีอ่ะ
For your
โอ้
อีฮีหนึ่งคิวก่อนไป <laughs> เฮ้ยดึงชิบหายแต่ว่าก็ไม่ธรรมดาครับพี่เอลสูต้องได้แล้ว แต่ผมไม่เป็นภาระก็พอ มึงดูคะแนนกูดิเมียนี่เลยกูเล่นดีปะมานี่หัวเล่นดีไหม
ต้องรออีกนะ
เนี่ยเห็นปะกูเลิกเล่นกับคนดูให้ชีวิตกูดีขึ้นหยอกหยอก
เลขเลขไหนพี่